เอาทีนี้มาดูเส้นที่มันบ่งบอกถึงความกังวลใจร้อนใจทั้งชีวิตเสมอนะครับ ครับทีนี้ก็มาดูการอ่านภาพรวมของแต่ละเส้นที่มันยึดโยงกันนะครับ อย่างเส้นตัวนี้เส้นชีวิตสีม่วง มาโยงกับเส้นนี้สีเขียว หมายความว่าชีวิตมักจะมีเรื่องให้รู้สึกกังวลใจร้อนใจอยู่เสมอ และหากเป็นด้านนิสัยส่วนตัว มักจะมีความใจร้อนทำอะไรมักใจร้อนด้วยนะครับ ใจร้อนเพราะกลัว กลัวไม่ทัน กลัวไม่ได้ กลัวไม่สำเร็จ แต่มันเส้นแบบนี้เรียกว่ายิ่งร้อนเท่าไหร่ยิ่งพลาดนะครับ ถ้าเกิดว่ามีวาสนาล่ะ อ่า มีวาสนาโผล่ขึ้นมาอย่างนี้ แนววาสนา ชี้เข้าไปทางฝั่งดวงอาทิตย์เยอะกว่านี้ มันก็ยิ่งมาตอกย้ำ นะยิ่งมาตอกย้ำของความร้อนกังวลใจ ต้องการความสำเร็จที่สูงนะครับ ต้องการมีหน้ามีตาในสังคมที่มาก นี่คือลักษณะของเส้นแบบนี้นะครับ การทำงานการใช้ชีวิตประสบความสำเร็จไหม มีครับประสบความสำเร็จหาเงินหาทองได้นั่นแหละ นะครับ เพียงแต่ว่าไอ้ตัวนี้เนี่ย ถ้ามันมาเกี่ยวโยงกับ คนอื่นๆในลักษณะการทำงานที่ในลักษณะเป็นกลุ่มเป็นก้อนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานร่วมกับญาติก็ตามที หรือทำงานในลักษณะเป็นกลุ่มเป็นก้อนกันกับคนอื่น เจ้าตัวเนี่ยนะ มักจะได้รับความเสียหายหรือการเสียเปรียบคนอื่นอยู่เสมอ เพราะมันจะมีอีกเส้นหนึ่งมาเป็นตัวตัวบั่นทอนตัวมาตัด คือเส้นหัวใจที่ยกมาแล้วก็มาแทงเข้าตรงนี้ จุดที่มันตัดก็ยังหมายถึงว่าณช่วงเวลาจุดที่เส้นตัดนี่คือเสียเงินเสียทองเสียเกียรติถูกเอาเปรียบด้านการเงินด้วย นะครับเนี่ยคือจุดเสียแล้วก็จุดต้นเส้นนี้ หมายถึงผู้ที่มีวาสนาลักษณะแบบนี้ถ้าอ่านเป็นรวมๆทั้งชีวิต เจ้าตัวมักมีนิสัยร้อนกังวลใจเร่งรีบในการทำงาน กลัวงานไม่สำเร็จกลัวมาทำแล้วมันมันจะไม่ได้ดีนะครับ แต่ก็มักจะเป็นคนที่เสียค่อนข้างจะเสียเปรียบคนอื่น การทำงานเพื่อคนอื่นนี่จริงใจ มากก็คือแนววาสนามันเข้าอาทิตย์นะครับ คือเรียกว่าเป็นคนที่ทำงานทุ่มเทเพื่อกลุ่มเพื่อหมู่คณะ แต่ตัวเองนั่นแหละมักจะเสียเปรียบทีนี้เมื่อมีผลประโยชน์ใดๆมาเนี่ยเขาก็มักจะอุบอิบเอาไม่บอกไม่พูดไม่แจกแจงให้ละเอียดเนี่ยเพราะแนวของวาสนามันขึ้นอยู่ในจุดที่เสีย นะครับแล้วยังมาจุดที่มาตัดนี้ ก็คือเสียอีกเสียเครดิตเสียเงินอีกนะครับตัวนี้ เรียกว่าเป็นวาสนามักจะเกิดความเดือดร้อนเสียหายจาก การทำงานร่วมกับบุคคลอื่นเสมอนั่นเองนะครับ เจ้าเส้นที่ไล่เรียงมาเนี่ยที่ขีดให้ดูเนี่ยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับมือนี้นะครับไม่ได้เกี่ยวอะไรกับมือนี้เลยนะ เออไม่ได้เกี่ยวกันนะครับ เพียงแต่ว่าเอามาขีดบนมือนี้เฉยๆแล้วทีนี้อ่าแล้วทีนี้แสดงว่ามันมีอีกเส้นหนึ่งเนี่ย มาอย่างนี้นะ แล้วก็ยาวพุ่งมาเนี่ยมาตัดทะลุเข้าจุดนี้หมายความว่า ครั้งหนึ่งในชีวิตมีโอกาสจะเป็นคดี นะครับเป็นคดีขึ้นโรงขึ้นศาลได้ด้วยเหมือนกันนั่นเองนะครับเนี่ยถ้าเกิดมีเส้นแบบนี้วิ่งมาชนอีกทีหนึ่งนะครับ นี่คือเป็นในลักษณะจับเส้นมารวมกันให้ดู ครับก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับ การโยงอ่านเส้นในมือนะครับ ครับก็ต้องขอบคุณสำหรับการติดตามดีเสมอมาทั้งคนเก่าและคนใหม่นะครับ วันนี้ก็จบเพียงประมาณเท่านี้นะครับขอบคุณและสวัสดีครับ